สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในเรื่อง อันตรายจากการเล่น นะครับ เด็กเนี่ย เล่นไม่ผิดนะครับ แต่การเล่นเนี่ยจะต้องได้ประโยชน์ ปลอดภัยสนุกสนาน นะครับ โดยเฉพาะความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเครื่องเล่น การเล่นในสนาม หรือการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องปลอดภัยนะครับ ไม่ผาดโผนจนเกินไป เพราะถ้าเกิด ผาดโผนจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ บาดเจ็บได้ จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ อุบัติเหตุจากการเล่นนะครับ ก็เช่น การพลัดตกจากเครื่องเล่น หรือถูกของเล่นบาดนิ้วนะครับ เราก็จะต้องรู้วิธีนะครับ ว่าเล่นอย่างไรถึงจะต้องปลอดภัยนะครับ การเล่นอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่เล่นผาดโผนนะครับ หรือรุนแรง การเล่นผาดโผนหรือรุนแรงเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากนะครับ ก็อย่างเช่น การเล่นผาดโผนบนที่สูง ปีนป่ายบนที่สูงก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการที่จะพลัดตกลงมาแล้วได้เกิดการบาดเจ็บ หรือการเล่นกับเพื่อนด้วยความรุนแรงเนี่ยอาจจะพลาดพลั้งนะครับ ไปโดนเพื่อน ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ การเล่นในใกล้แหล่งน้ำหรือการเล่นในน้ำ นะครับ การเล่นใกล้แหล่งน้ำหรือเล่นในน้ำ ในน้ำในที่นี้หมายถึงพวกคลองแม่น้ำนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ อันนี้มีความอันตราย นะครับ เพราะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับไว้เล่นนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้นะครับ การเล่นในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ เช่น สถานที่รกร้างนะครับ หรือใกล้แหล่งไฟฟ้านะครับ ก็อาจจะพลาดนะครับ การเล่นที่รกร้างเนี่ย อาจจะไปวิ่งเหยียบหรือเตะพวก เศษเหล็กพวกอะไรต่างๆนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือใกล้แหล่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ก็อาจจะทำให้ไฟช็อตสามารถเสียชีวิตได้เลย เล่นวัตถุสิ่งของที่เป็นอันตรายนะครับ เช่น เล่นไม้ขีดไฟนะครับ เอาไม้ขีดไฟมาเล่น จุดสิ่งของต่างๆ ก็อาจจะทำให้เกิดไฟลุกลามนะครับ ไหม้บ้านได้เลยนะครับ ไม่ปฏิบัติตามวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ สมมุตินักเรียนไปปั่นจักรยาน นะครับ แต่นักเรียนเอาจักรยานมาหงายขึ้น นะครับ แล้วก็หมุนหรือเล่นอะไรที่มันผิดวิธีเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ เล่นของเล่นแล้วไม่เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ กระจัดกระจายอยู่ อันนี้ก็เป็นอันตรายนะครับ เพราะหากนักเรียนเดินไปเหยียบเดินไปเตะนะครับ หรือมีคนอื่นเนี่ยเดินมาเหยียบมาเตะเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ นักเรียนก็ต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าจะเล่นอะไรเล่นแบบไหนนะครับ ถ้ามีเครื่องเล่นหรืออุปกรณ์การเล่นเนี่ย ก็จะต้องเล่นให้ถูกวิธี นะครับ เล่นอุปกรณ์หรือเครื่องเล่นให้ถูกวิธีการเล่นนะครับ ไม่เล่นอะไรที่ผิดวิธีนะครับ เล่นให้ปลอดภัย ไม่เกิดอันตรายนะครับ สถานที่ที่จะเล่นเนี่ยจะต้อง เป็นที่โล่งหรือที่เหมาะกับการเล่น พวกสนามเด็กเล่นนะครับ ถ้าเป็นเขตก่อสร้าง หรือสถานที่ที่มันรกนะครับ มีพวกเศษตะปูเศษเหล็กเศษไม้อยู่เยอะๆเนี่ย ห้ามไปเล่นในที่แบบนั้นโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายนะครับ เล่นให้ปลอดภัย นะครับ ไม่เกิดอันตรายนะครับ และถ้าเกิดมีเพื่อนเล่นอะไรแปลกๆเนี่ย ก็ต้องเตือนเขานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย นะครับ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย